ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในอะไรที่สดใส <laughs> พูดอะไรอะเอาใหม่หนึ่งสองสามฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในลุคที่สดใสมากๆ หลับตาพูดกันเลยทีเดียว ก็คือวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ทางเรามารีวิวอายแชโดว์ palette ของ Happy Sunday ให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะไม่พูดอะไรมาก ปรือตาให้ดูกันก่อนอู้หูก็คือจะเห็นได้ว่ามีความว่าวิบวับบุ้งวิงมีความล้อแสงประกายแสง และในส่วนของสีสันก็จะมีความว่าเป็นโทนสีหวานๆชมพูชมพูแดงแดงม่วงม่วงเพื่อต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ขออนุญาตลืมตาพูดนะคะ <laughs> อันนี้ทุกคนคือพูดเลยว่าเป็นอะไรที่ทางเราภาคภูมิใจมาก จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดหลับตาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งลืมตาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทาบางๆก็จะเป็นแบบหนึ่งทาเข้มๆก็จะเป็นแบบหนึ่ง อ่ะเขาเรื่องที่จะมีสาระค่ะ ก็คือสำหรับ Eyeshadow Palette ของ Happy Sunday I Love Sweet Palette เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังมีความลังเลว่าเอ้ย เนื้อสัมผัสเป็นยังไง สีสันเป็นยังไง แต่งแล้วจะเป็นยังไง วันนี้เนี่ยมารีวิวจัดเต็มให้ดูกันเลยนะคะ เริ่มจากไอเดียก่อนเลยละกัน ขออนุญาตเล่านิดนึง ก็คือ palette นี้เนี่ยมีชื่อว่า I Love Sweet Palette นะคะ ก็จะสังเกตได้จากหน้าปกของน้องเขา ซึ่งมีความว่าเป็น sweet เป็นของหวานมากมายเต็มไปหมด เรื่องมันเริ่มจากว่าไออยากทำ palette eyeshadow ออกมาในช่วงวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเทศกาลที่แบบว่าสาวๆทุกคนจะมีความแบบ อย่างนี้ใช่ไหมคะ คือจริงๆจุดเป้าหมายสูงสุดก็คือ ให้คุณผู้ชายซื้อให้คุณผู้หญิง เพราะเชื่อว่าซื้อเองอ่ะมันซื้อได้ แต่มันไม่ดีต่อใจ คืออันเนี้ยพูดเลยว่าคุณผู้ชายทุกคนที่เผลอดูคลิปนี้อยู่หรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่คู่ควรที่จะซื้อให้ผู้หญิงจริง เพราะว่ามันคือแบบว่าสมัยก่อนต้องมีการซื้อช่อดอกไม้ซื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวแทนของทั้งช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วก็มีความว่าเป็นเครื่องสำอางได้ด้วยกุหลงกุหลาบดอกมงดอกไม้ราคาตั้งเท่าไหร่ อันเนี้ยห้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แฟนที่ได้ไปจะรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็จะได้ใช้ต่อในวันต่อๆไปด้วย และทุกครั้งที่นางเปิดขึ้นมาใช้อะก็จะนึกถึงวันที่มีความสุขที่ผู้ชายของเราเป็นคนซื้อให้ ตัดภาพกลับมาใครยังไม่ได้มีแฟนก็ซื้อให้ตัวเองก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วแหละค่ะ จุดเริ่มต้นอะคุยกันไปคุยกันมาพูดถึงวาเลนไทน์แล้วก็จะนึกถึงผู้ชายรักผู้หญิงผู้หญิงรักผู้ชายเป็นแฟนกันรักกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอะความรักมันแบบเหนือทุกอย่างไปมากนะทุกคนอาจจะเป็นแบบว่าผู้หญิงรักผู้หญิง ผู้ชายรักผู้ชาย หรืออะไรยังไงก็ได้คือจริงๆแล้วอะความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่งอย่าง แม้กระทั่งคนเราสามารถเกิดความรักกับของหวานก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าผู้หญิงทุกคนน่าจะมีความรักกับของหวานแล้วแหละ คือแบบได้กินไปไงมันก็ happy เนาะ แล้วก็ผู้หญิงกับสีสันสดใสสีชมพูชมพูอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าส่วนมากน่าจะมีความชอบอะไรประมาณนี้ ก็เลยตั้งใจทำมาเป็น palette นี้นะคะ I Love Sweet Palette ซึ่งสีสันข้างในเนี่ยก็พูดเลยค่ะว่ามีความสวย มาก เริ่มจากสี Fizzy Cherry นะคะ เป็น glitter โทนสีแดง มีประกายสีเงินเงิน ซึ่งทามาปุ๊บเนี่ยอู้หู มีความสีสวยมากๆ ทาปุ๊บตาจะสดใสขึ้นมาทันที ต่อมากันที่สี Twinkle Sprinkles เป็นสีชมพูอมม่วงที่มีประกายเงินเงิน ทาบางๆก็ได้ ทาเข้มๆก็สวย ทาตรงหัวตาก็เลิศ เป็นโทนสีชมพูอ่อนๆแบบใหม่ที่ใครก็ต้องชอบแน่นอน และก็สีนี้เลย สี Lolly Lollipop เป็นสีส้มพีชที่ทาออกมาแล้วบางคนก็จะออกสีส้มๆ บางคนก็จะออกสีชมพูชมพู ซึ่งเป็นสีที่ทาเดี่ยวๆก็สวยแล้วไปคัดเบ้าก็เลิศเช่นเดียวกัน แล้วก็สีสุดท้ายสี Gummy Candy สีเบอร์รี่แสนน่ารัก ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสีที่ไอซ์ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมาก แล้วก็พอลองกับคนที่มีผิวสองสีว่าก็สวยมากเช่นเดียวกัน เป็นสีม่วงที่จะให้คุณลืมสีม่วงแก่ๆไปเลย จริงๆแล้ว palette เนี้ยคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยสีมันแบบรุนแรงจี๊ดจ๊าดเกินไปหรือเปล่า ไม่กล้าใช้ปกติไม่ได้แต่งหน้าเยอะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถแต่งเป็นลุคแบบบางๆเบาๆเลยก็ได้เดี๋ยวจะเริ่มแต่งจากบางๆให้ดูก่อนนะคะ เริ่มจากสี Twinkle Sprinkles นะคะ เอานิ้วของเราแตะวนลงไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากได้สีที่บางเบาเนี่ยก็เอามาพักที่หลังมือแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆบรรเลงลงไปตรงตา นี่ก็จะเป็นสีที่มีความอ่อนมาก เห็นความเป็นประกายนิดๆเท่านั้นเองนะคะ คือสีอะไม่ได้โดดเด่นเลย คือจริงๆมันอยู่ที่ว่าเราอะทาแน่นแค่ไหน อย่างอันเนี้ยไอทาบางๆหูดูเป็นคนแต่งหน้าน้อยหน้าธรรมชาติมาก นี่นะคะ สีบางๆจางๆเหมือนควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดูว่านี่คือหมอกหรือควัน <laughs> สำหรับใครที่เป็นคนแต่งหน้าน้อยพูดเลยว่าสี Twinkle Sprinkle คือเป็นสีที่แบบทาสีเดียวแล้วเอาอยู่มากๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มความสดใสเข้าไป ก็ใช้เป็นสี Lolly Lollipop ได้เลย ไอเอามาลงที่ตาล่างด้วยเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสีตาประมาณนี้ดูมีความว่า อุ๊ย สดใสเบาๆนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อกันที่สี Fizzy Cherry ซึ่งจากการซาวเสียงเนี่ยเป็นสีที่มีคนชอบมากเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่มีความอมแดงๆ แล้วก็มีความเป็นประกาย ซึ่งเป็นประกายที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นสีแดงที่แบบแดงเชอรี่สดใสอะค่ะทุกคนก็ใช้นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ตรงส่วนที่เป็น glitter ปั๊บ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 อู้สีมาแล้วจ้า นี่แค่ปาดปุ๊บเนี่ย สีก็คือติดมาที่ตาเราเลยนะคะ ก็คือจะเพิ่มความสดใสกับดวงตาไปอีก ยี่สิบ เท่า เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาใช้สี Lolly Lollipop นะคะ มาขัดเบ้าอีกที แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เป็นสี Gummy Candy เป็นสีที่มีความเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่ มีความอมม่วงนิดๆชมพูหน่อยๆ ซึ่งจะบอกว่าสีนี้เนี่ยทาแล้วตาจะสดใสซาบซ่าน่ารักมากๆนะคะ ใครยังไม่เคยลองโทนสีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสีนี้เนี่ยใช้ทุกโทนสีผิวผิวขาวๆใช้แล้วก็สวยผิวสีน้ำผึ้งใช้แล้วก็เดิน เอามาลงที่ตรงหางตาเลยนะคะ เอามาเขียนที่ขอบตาล่างด้วย แล้วก็ใช้สี Twinkle Sprinkle แต้มที่หัวตาอีกนิดนึง กรีดอายไลเนอร์บางๆ ปัดมาสคาร่าเบาๆ ก็จะได้เป็นลุคหวานๆ แบบนี้เลยค่ะ ทั้งสี่เฉดสีนะคะบอกเลยว่า pigment แน่นแน่นอนปาดปุ๊บปาดปั๊บมีความติดอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันโดยไอซ์เลยเพราะว่าไอซ์ตั้งใจเลือกเนื้อสัมผัสที่ให้มันสามารถแต่งได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะแต่งหน้าบางๆเบาๆเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังจิ้มเบาๆนิดนึงเพราะว่าเม็ดสีติดแน่นมาก ในส่วนของสองเฉดที่เป็น glitter เนี่ยก็จะมีความว่าเป็นเกล็ดประกายที่มีความวิงวับแวววาวสวยงาม ส่วนสองสีนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเนื้อ matte นะคะเพราะมีความเป็นประกาย shimmer บางๆเบาๆสวยๆทั้งหมดสีสีนี้มาพร้อมแพ็กเกจที่มาพร้อมกระจก ซึ่งให้ทุกคนสามารถแต่งหน้าได้อย่างสวยเก๋คือไม่จำเป็นจะต้องพก palette อันนึงพกกระจกอันนึงนะคะ ก็คือมีกระจกสามารถส่องได้เลย ซึ่ง palette นี้เป็น palette ที่ทำมาจากกระดาษนะคะ ก็จะมีความบางเบา คือเรียกว่าอะไรอะไม่หนักสามารถพกพาไปทุกที่ได้ง่าย ๆนะคะ ไม่หนาเทอะทะ แต่ว่าสะดวกเพราะมีกระจกด้านในด้วย ก็คือพูดจริงๆเลยค่ะว่าพกไว้ในกระเป๋าว่าเอาไว้แค่ส่องกระจกอะก็คือสวยแล้ว เพราะว่าเนี่ยเวลาเราส่องก็จะมีความแบบเฮ้ยสวยนะ เวลาคนเห็นเราส่องอะสวยเลย ด้านหน้า palette ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ค่อยไม่เห็นแบรนด์ Happy Sunday ด้านหลังนะคะ อันนี้คือส่วนตัวล้วนๆ เป็นการทำแบรนด์ของตัวเองจากการเป็นผู้บริโภคมาก่อน เพราะบางทีรู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากจะให้แบบป้อมเห็นว่ามันคือแบรนด์อะไร อยากจะให้เห็นแบบลายสวยๆ งามๆเฉยๆ ซึ่งไอก็เลยเลือกที่จะเอาแบรนด์ Happy Sunday ซึ่งปกติคนส่วนมากอาจจะเอาชื่อแบรนด์ไว้ข้างหน้า แต่ว่าไอ้อะเอามาไว้ข้างหลัง เพื่อที่ว่าจะแบบว่าเผื่อใครไม่อยากให้รู้ว่าใช้ยี่ห้ออะไรนึกออกปะแค่แบบอยากโชว์สวยๆ ก็ไม่ต้องมีโลโก้ไม่ต้องมีโลโก้อะไรก็เป็นอันนี้สวยๆไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือทางผู้ผลิตอะ confirm ไอหลายรอบมากว่าอันนี้อยู่ด้านหลังใช่ไหมคะคือแบบว่าไม่ปกติมากๆ นั่นแหละค่ะเป็นความตั้งใจของไอนะคะ ให้มันอยู่ด้านหลัง และในส่วนของราคานะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โดยซื้อนี้ปุ๊บนี่ก็จะได้แถมอันนี้ไปเลย เป็นสติกเกอร์นะคะ ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยก็ได้ inspiration มาจากวันวาเลนไทน์เช่นเดียวกันค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะต้องไปโรงเรียนพร้อมกับสติกเกอร์รูปหัวใจประมาณ สองร้อย ดวงเพื่อที่เราจะแปะคนที่เราชอบแปะเพื่อนสนิทแปะเพื่อนนู่นนี่นั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มีความว่าเป็นสติกเกอร์ที่ไม่ธรรมดา เป็นสติกเกอร์เก๋ไก๋ซึ่งเราน่าจะไม่อยากแปะให้ใครหรอก เราน่าจะอยากไปแปะของใช้ของตัวเอง ล่าสุดเนี่ยมีคนที่ซื้อไปนะคะ แปะโทรศัพท์ส่งรูปมาให้ดูน่ารักมากๆ คือนี่ก็คือสามารถแปะอะไรก็ได้ กล่องดินสอแฟ้มเฟิร์มอะไรก็ได้ค่ะ มันจะน่ารักมากๆเลย อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญ palette นี้เนี่ยเป็น palette limited edition นะคะ คือหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มเติมอีกแล้ว ก็คือเป็นคอลเลกชันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์ปีนี้เลยค่ะ แนะนำว่าให้รีบสอยเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยจริง ๆ ไม่ย้อนกลับไม่หวนคืนไม่ผลิตเพิ่มเติมแล้วจริง ๆ นะคะ ซึ่งความพิเศษของพิเศษของพิเศษของพิเศษยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ย Happy Sunday X กับ Softne ออกเป็นชุดเซตพิเศษมาด้วยนะคะพูดเลยว่าเซตเนี้ยพิเศษมากๆ เพราะว่ากระเป๋านี้เนี่ยก็คือมีความว่าแถมไปเลยและมีความว่าลายน่ารักมากๆนี่ให้ดูใกล้ๆ คือมีความว่า detail น่ารักมากๆ ข้างล่างนี้จะมีความเป็น glitter นะคะ ส่วนข้างในก็จะประกอบไปด้วยของ สาม อย่างค่ะ คือมี Happy Sunday I Love Sweet Palette แล้วก็มี Softne Gentle Lip Balm สี Strawberry แล้วก็มี Softne Tint กลิ่น Peach Pudding ซึ่งเป็น tint ที่ทุกคนตามหากันหนักมากจำได้ไหมคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วไอก็มีการ collab กับแบรนด์ Softne ทำ tint ออกมา สาม สี เป็นสี Peach Pudding Strawberry Jelly แล้วก็ Orange Jam ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสี Peach Pudding เนี่ยกระแสตอบรับดีมากที่สุดใน สาม เฉดสีนะคะ มีคนอยากจะขอซื้อซ้ำเยอะมากๆ ก็ตอนนี้ก็เลยมีการจับมือกับแบรนด์ Softne นะคะ ออก Peach Pudding มาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็น Limited Edition อีกแล้วค่ะทุกคนก็คือหมดครั้งนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยจริง ๆ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนแพ็กเกจค่ะ คือไอก็มีการออกแบบให้มีความเข้ากับ I Love Sweet Palette นะคะ สีสันก็จะมีความว่าสดใสสดใสนิดนึง มีเขียนคำว่า Babe I love you eat me อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความเป็นลูกกวาด candy มากๆสำหรับเฉดสีของ tint Peach Pudding นะคะ ก็จะเป็นเฉดสีพีชค่ะ ทาที่แก้มเนี่ยก็จะมีความเป็นสีชมพูเรื่อยๆประกายพีชนิดๆ หรือถ้าเกิดมาทาที่ปากเนี่ยก็จะได้สีปากที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วเกิดว่าแต้มไปเพิ่มเนี่ยก็จะให้ปากที่มีความสีสันสดใสขึ้นมา และยิ่ง top up ด้วย Softne Gentle Lip Balm นะคะ ปากจะยิ่งมีความ juicy น่าจุบมากๆ ซึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดไม่ได้เลยของ tint Peach Pudding ก็คือกลิ่นที่หอมมาก และรสชาติที่มีความหวานจนใครๆก็อยากจุ๊บเหมาะกับวาเลนไทน์มาก ไม่รู้จะพูดยังไงดี ขออนุญาตขึ้นเซ็นเซอร์ สิบแปด ปีบวกนะคะ ก็คืออันเนี้ยพูดเลยค่ะว่า มันหวานมากจริงๆ หวานแบบเรายังอยากเลียปากตัวเองเลยค่ะทุกคน คือมันหวานมากนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะนำไปใช้ในวันวาเลนไทน์เนี่ยพูดเลยค่ะว่าต้องมีจริงๆ เพราะมันหวานมาก จะกลายเป็นคนปากหวานไปเลยค่ะ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้ง สาม อย่างเนี่ยรวมตัวกันอยู่ใน packaging ที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษมากๆจริงๆ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ palette อันเดียวก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้ว tint อันเดียวก็คือ สามร้อยยี่สิบ บาท รวมกัน แปดร้อยเก้าสิบ ทางเรางงมากๆ ก็คือพูดเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับวันวาเลนไทน์นี้จริงๆทำเพื่อทุกคนจริงๆ รักมากจริงๆ เป็นการออกคอลเลกชันเพื่อบอกรักทุกคนเลยนะคะเนี่ย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Sweety Candy Collection คอลเลกชันพิเศษที่ Happy Sunday ทำ collab กับแบรนด์ Softne นะคะ เพื่อออกมาเฉพาะวันวาเลนไทน์นี้ เซตมีจำนวนจำกัด palette มีจำนวนจำกัด tint มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์นี้จริงๆเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าใครสนใจเนี่ยสามารถไลน์ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at happy sunday store นะคะ ส่วนถ้าใครอยากซื้อ tint อย่างเดียวสามารถ add ไปซื้อกันได้ที่ ไลน์ at softne ค่ะสำหรับวันนี้ไอก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเห็นภาพกันมากขึ้นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครได้ไปแล้วใครซื้อไปแล้วใช้แล้วชอบไม่ชอบไงคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะไอสัญญาเลยค่ะ สัญญาเท่าไหร่สัญญาเลยค่ะว่าไอจะพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ออกสิ่งที่ทุกคนชอบมาใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมออกมาในแบบ Happy Sunday ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย